ชิดจอรอดูคืนนี้พามาที่กองละครเจ้าสาวสลาตันกันบ้างครับอ๋อมอรรคพันธ์และขวัญอุสามณีสองคนนี้แหละครับมวยถูกคู่ระหว่างพักกองอ๋อมและขวัญก็มีของเล่นชิ้นใหม่ใหญ่สุดๆครับ เป็นนักแสดงมาก็เยอะแล้วงานนี้ทั้งอ๋อมและขวัญก็ขอเปลี่ยนหน้าที่มาเป็นช่างภาพกันบ้างนี่แหละครับความซนของทั้งคู่ก็เล่นยกกล้องช่อง7 สีพาดบ่าสวมมาดเป็นช่างภาพมืออาชีพและภาพก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
พี่อ๋อมใส่ของหนูให้หน่อย พี่อ๋อมใส่ของหนูให้หน่อย พี่อ๋อมแป๊บเดียวแป๊บนึงขอทีเดียวขอทีเดียวพี่อ๋อมอย่าซอนได้ไหมพี่อ๋อมอย่าซอนได้ไหม
ถ่ายเสร็จแล้วก็มาเช็คผลงานกันซะหน่อย ชิดจอเราดูมีภาพน่ารักน่ารักมาส่งคุณผู้ชมก่อนนอนทุกคืนแบบนี้แหละครับติดตามชมกันนะครับ